ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับอ้อม Go Again นะคะ วันนี้อ้อม Go Again นะคะ จะพาทุกคนย้อนรำลึกค่ะ ไปที่โรงเรียนของอ้อมเองนะคะ ก็วันนี้มีงานนะคะ เรียกว่างานราตรีศรีอัปสรเพราะว่าเรามาจากโรงเรียนสตรีวัด Absornsawan ค่ะ แต่ว่าอ้อมไม่ได้มาคนเดียวนะคะ
เปิดตัวเลยค่ะ
มากับมากับพิธี
เปิดตัว
girl อีก 3 คนนะคะ รับรองว่างานนี้ลุกเป็นไฟแน่นอน เพราะว่าเซเลบนะคะ จะไปบุกถึงงานค่ะ เดี๋ยวพามาดูแต่ละคนว่าเป็นยังไงบ้างว่าแซ่บแค่ไหน
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปงาน 80 ปีสีอับสรตอนนี้บรรยากาศนะคะ ในรถนะคะ รถปุ๊กนี่ซอย
ให้ดูให้ดู
เดี๋ยวไปซอยโรงเรียน
ไหนดูสิสวัสดีค่ะ เป็นคนขับนะคะ วันนี้รับหน้าที่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกัน
ให้คุณนายปุ๊กเป็นคนขับเป็นสมศรีสมศรีขับรถไปดีๆนะ ซึ่งโรงเรียนของเรานี่นะคะ
โอเค
เราก็จะไปทางนี่เลยวัดปากน้ำภาษีเจริญ
นี่สมัยก่อนเราต้องเดินเข้ามานะเนี่ย
ใช่เดี๋ยวนี้รถเข้ามาได้แล้วเราพัฒนา
ตรงนี้
เนอะ
นี่ร้านป้าเฉอย
ร้านแล้วเป็นไง
ร้านป้าเฉย
ข้าวร้านป้าเฉยอร่อยมาก
อร่อยมากค่ะ
แล้วก็กินประจ
หรือจะกินป้าเฉอยล่ะ
กะเพราปลาหมึก
ไม่กินเขา
อ้าวเห็นป้ายโรงเรียนแล้ว
เห็นเย้
ำป้ายโรงเรียนแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกัน
ไปไปไป เฮ้ย น่าจะมีที่จอดเนอะ
ขึ้นไปจอดรถกัน
เฮ้ยมึงเขาใส่กางเกงขาสั้น
ไม่ใช่เขามาวัด
เรามาจอดรถเรียบร้อยกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ เดี๋ยวมอบหมายให้ MC เจนนี่ต่อค่ะ
มหาวิทยาลัย
โรงเรียนก็พอค่ะ
โอ้ยโอเค
โรงเรียนโรงเรียน
เรากำลังเราลงจากรถแล้วนะคะ ตอนนี้
ถ้ามหาวิทยาลัยเดี๋ยวเพื่อนๆดิฉันจะตกใจฉันเคยูหกสี่
โอเค ตอนนี้เราลงจากรถเรียบร้อยค่ะก็เดี๋ยวจะไปที่โรงเรียนกันนะ
ไป หิวข้าวมากเลยอ่ะ
คือตอนนี้เราก็จะไปกินพูดจริงๆว่าเราหิว ถ้าเกิดสมมติว่าอาหารไม่มีกินก็ร้านป้าเฉอย เราจะไปสั่งข้าวผัด
เออกินป้าเฉอยก่อน มันอยากกินจริงๆนะ
ที่ผ่านเมื่อกี้
ร้านนี้ดังมาก
ข้าวผัดกุ้ง
อยากให้คนมาลอง
คือเรามีความหลังกับป้าเฉยทุกคนนะคะสำหรับเด็กอับสร
ระวังระวังบันไดนะจ๊ะเพื่อนๆ
คือต้องสั่งตั้งแต่วันหน้าปกอ่ะกว่าจะได้กินก็คือมาถึงแล้วก็ได้กินพอดี
เอาจริงนะถ้าจะกินร้านป้าเฉอยก็
เนี่ยหิวเนี่ยต้องสั่งตั้งแต่สี่ค่อนมาแพง
ข้าวพี่พูดเลยหน่อยวันนี้
มาถึงแล้วแต่งหน้าแต่งตัวสองชั่วโมงเลยค่ะ ต้องแต่งให้เพื่อนด้วย
ไม่ได้แต่งเองนะแต่งเพื่อน
ใช่น้องข้าวมีแต่งน้องแต่งหน้าให้เพื่อนทำผมให้เพื่อนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ้าวถึงโรงเรียนค่ะ
ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อค่ะ
เห็นองค์พระเลย
อาจารย์บอกว่ามุมนี้ unseen นะคะ สวยจริง ๆ ค่ะสำหรับมุมโรงเรียนสตรีอัปสรสวรรค์นะคะ
มีนะเห็นองค์พระได้
ค่ะ
นี่บรรยากาศนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกัน อันนี้หยกมาเพิ่มเติมนะ กับรายการ
เอากล้องใครดีกล้องใครดีเอาแบบให้ได้
ปุ๊ก Go Again กูฮุบช่องมึงแล้ว
ค่ะ ตอนนี้นะคะขนลุกมาก ๆ ค่ะ พอเห็นเอ่อสีนะคะของโรงเรียนนะคะ แล้วก็อาคารของโรงเรียนที่เคยเรียนนะคะโอ้โฮเห็นแล้วน้ำตาจะไหลนะคะ เนี่ยเข้าไปในงานน่าจะเห็นเพื่อนๆกันมากขึ้นค่ะ แล้วก็อาจารย์นะคะ เดี๋ยวเข้าไปในงานกัน ยังถ่ายรูปกันอยู่ข้างหน้าโรงเรียนกันอยู่เลยนะคะ ยังไม่ยอมเข้ากันค่ะพวกเนี้ย
สวัสดีค่ะ ชื่ออาจารย์นารีรัตน์ใช่ไหมอาจารย์นารีรัตน์สอนภาษา
ของประชาชนเห็นปะยังขาดยังเหมือนเดิม เฮ้ยถ่ายรูปให้ด้วยทำได้ให้ด้วย
อาจารย์จำหนูได้ใช่ไหมว่าหนูชื่ออะไร
อ้อมใจไงเพราะตอนเด็กๆนี่มันจะหน้ากลมๆ
ตอนนี้โตแล้ว
แล้วก็มีเรียนชอบเล่น
ค่ะ
เป็นประธานนักเรียน
เออใช่เป็นประธานนะเฮ้ยประธานนักเรียนมาตั้งหลายคน
อันนี้จำได้นี่คือห้องไฟฟ้า เมื่อก่อนมาแก่นเซียวที่ห้องไฟฟ้านี่บ่อยๆ ใช่ต้องส่องก่อนเนาะตอนที่ขึ้นบันไดมาว่าสวยไหม
ตึกวิทยาศาสตร์อันเนี้ยเรามาเรียนอะไรกันคะ
พวกวิทย์เนาะตอนมปลายมันก็ต้องมีแบบปนมาบ้างฟิสิกส์เคมีชีวะ
ใช่
ถึงต้องเข้าเรียนภาษาก็มีแบบแต่แต่มาเดินตรงนี้เนาะ
ใช่ แล้วก็เราจะไปห้องสมุดด้วย
อ่ามันเป็นทางไปห้องสมุด ก็ต้องขึ้นชั้นสามแล้วก็ลงชั้นสองถูกปะ
ใช่ เราเป็นเด็กดี เราชอบเข้าห้องสมุด เปล่าจริงๆเราไปแอบนั่งหลัง
โอ้เป็นเป็นพื้นที่ที่เงียบที่สุดบนโลกใบนี้ ไหนขอความหลังหน่อยซิเมื่อกี้คืออะไร อะ อัญชลี ลามแน่นอน
ลามไหมแล้วลามไหม
ลาม ลามสามปี ทำไมอาจารย์เขารู้ล่วงหน้าล่ะ
ไม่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 อยากอยากห้องเนี่ยถ่ายถ่ายหน้ากระดานกันให้เฮียถ่ายให้
ใส่วิชาการค่ะ อยากให้คุณโตเกี่ยวกับพวกวอลเลย์บอล
เอามา
โอ้โหมันแล้ว
เราต้องเข้ามาพร้อมกัน
เฮียถ่ายให้แล้ว
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็แอบวาร์ปมาที่ห้องแนะแนวค่ะ เป็นห้องที่ชอบมากเลยนะคะ ตอนเรียนนะคะ เพราะว่าจะมีมุมประจำแล้วห้องก็เย็นด้วยแถมอาจารย์ใจดีนะคะ ช่วงม .5 ม .6 นะคะ จะชอบเข้ามาอยู่ตรงนี้เสมอ นี่ห้องของอาจารย์นิยดาค่ะ ทราบจากอาจารย์เมื่อสักครู่นี้ว่าอาจารย์เกษียณไปเมื่อปีที่แล้วค่ะเสียดายจังที่ไม่เจออาจารย์นะคะเขาอยากถ่ายรูปกัน อาจารย์ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อก่อนกูนั่งสุตี
อันนี้เป็นบริเวณซุ้ม
เฮ้ยกูนั่งตรงนี้เลยกูอยู่ตรงเนี้ย
อันนี้เราลึกความหลังกันอยู่นะคะ ว่าเมื่อก่อนเป็นยังไงนะคะ ซุ้มตรงนี้ข้างล่างนี่เป็นโรงอาหารนะคะ แล้วก็จะมีซุ้มต่างๆ ตามก๊กตามเป็นก๊กต่างๆ ที่นั่งอยู่นะคะ นี่จะเป็นตารางเรียนนะคะต่างๆ แต่ละภาคที่อาจารย์ทำไว้ให้ก็สามารถมาดูส่วนกลางได้ นี่เป็นเหมือนกับเอกสารต่างๆ ของชั้นม .1 ถึงม .6 น้ำลงมาชั้นหนึ่งค่ะ มีกระจกด้วยเอาไว้ส่องเอ่อการแต่งกายให้เรียบร้อยก่อนที่จะขึ้นชั้นเรียนหรือว่าขึ้นห้องเรียนนะคะ
โรงเรียนเหมือนเดิมโรงเรียน
คิดถึงโรงเรียน ใช่กี่ปีอ่ะไม่ได้กลับมาอยากกลับไปเป็นเด็กจังเลย
บรรยากาศเก่าๆ
พวกเราก็หน้าเดิมหน้าเดิมๆได้เหมือนเดิม
สวยเหมือนเดิมทุกคนค่ะ
อาจารย์ก็ทักดิฉันมาว่าหน้าเดิม
ดิฉัน
ดิฉันก็ที่สำคัญจำอ้อมใจได้
ดิฉันก็ fail ดิฉัน
ดิฉันก็ fail ไปนิดนึงว่าดิฉันหมด
เพราะฉันทำทำมาขนาดนี้ทำมาแต่อย่าลืมติดตามช่องปุ๊ก
ทำมาเยอะ
Go Again ด้วยนะคะ
อ้อม Go Again ค่ะ โอเคบ๊ายบาย อ่าแล้วนะคะก็อ้อม Go Again กับเพื่อนๆนะคะกำลังจะเตรียมตัวกลับค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะกลับเนี่ยก็บริจาคเงินนะคะ ส่วนตัวให้กับทุนการศึกษาของน้องๆค่ะ ให้เจนนี่เป็นตัวแทนนะคะ ก็ขอปิดคลิปนะคะ อ้อม Go Again นะคะ ในการมางานราตรีศรีอัปสรนะคะ ครบ 80 ปีค่ะ พวกเราลูกอัปสรนะคะ น้ำเงิน-บานเย็นนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ สถานที่ที่ให้เอ่อความรู้นะคะ แล้วก็ให้ปัญญานะคะรวมถึงเรื่องต่างๆในชีวิตนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ โรงเรียนสตรีวัด Absornsawan ค่ะ แล้วเจอกับอ้อม Go Again ใหม่นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ